สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop อยู่กับรถ Honda City นะครับ คุณพี่อยู่ในหมู่บ้านศิลาลุ่มนะครับผม เบรกติดนะครับ2ล้อ อันนี้ผมพยายามลากออกมานะครับ เพื่อจะยกแม่แรงได้นะครับผมพื้นที่มันแคบเนอะดูรอยลากนะครับ ฝั่งซ้ายก็เหมือนกันนะครับผม รอยลาก ตอนนี้เราได้1ล้อแล้วครับผม หมุนได้แล้ว ตอนแรกหมุนไม่ได้เลย นี่เหลือล้อซ้ายนะครับ ล้อซ้ายนะครับผม อันนี้ โอเค เราแก้ไขเรียบร้อยแล้วครับผม นี่เหลือประกอบ แล้วก็ ประกอบด้านใน นะครับผม ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอเคกลางวัน แดดไม่ค่อยแรงครับแต่ร้อนมากเลยเหงื่อท่วมเลย โอเคเราประกอบก็เรียบร้อยครับผม